นี่เคล็ดลับทำให้เป็ดเปื่อยครับนี่แกงใส่ไป ทำให้เป็ดเปื่อยและนุ่มไวครับ เคล็ดลับสูตรเด็ด สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามีเมนูมา นี่คือเป็ดครับนี่เราจะมาผัดเผ็ดนี่เราสับเรียบร้อยแล้วทุกคนนี่ เราจะมาเริ่มผัดกันเลยครับ
ไหนบอกผัด
สูตรเด็ดครับ เคล็ดลับ น้ำเปล่าใส่พริกแกงครับนี่ เริ่มหอมแล้ว เราจะมาใส่เป็ดครับนี่ น้ำตาล นี่เคล็ดลับทำให้เป็ดเปื่อยครับนี่แกงใส่ไป นี่ จะทำให้เป็ดเปื่อยและนุ่มไวครับ เคล็ดลับสูตรเด็ด ยี่หร่า หอมมากเลย มาทุกคนเดี๋ยวจะมาชิมให้คนดูครับสุกแล้วผัดเผ็ดเป็ดครับหน่อไม้ หอมมากเลยดู มาลองเป็ดก่อนดีกว่า นุ่ม เนื้อเป็ดจะนุ่มมาก เผ็ดสุดยอดเลยทุกคน ทุกคน อันนี้ก็ผัดเผ็ดเป็ดครับ สุดยอดเมนู เมนูนี้สุดยอดจริง